บอกลายานอนหลับ ห้า อาหารใกล้ตัวที่ช่วยให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนนอนหลับตามธรรมชาติ หลับลึกถึงเช้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เข้าสู่วัยชรา คู่มือใช้ชีวิตวัยชราให้มีความสุขทุกวัน กับผมเพื่อนคู่คิดที่จะพาคุณไปพบกับการพักผ่อนที่แท้จริงครับ คุณผู้ฟังครับ มีค่ำคืนไหนบ้างไหมครับ ที่ท่านนอนลืมตาอยู่ในความมืด พลิกตัวไปพลิกตัวมา ในหัวก็คิดฟุ้งซ่านไปร้อยแปดพันเก้า ยิ่งพยายามข่มตาหลับเท่าไหร่ สมองก็ยิ่งตื่นตัว จนสุดท้ายต้องยอมแพ้ลุกขึ้นมานั่งมองนาฬิกาตอนตีสอง ความรู้สึกอ่อนเพลียในตอนเช้าที่ตามมา มันบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจของเราจริงๆนะครับ หลายท่านอาจจะกำลังพึ่งพายานอนหลับ ซึ่งอาจจะช่วยให้หลับได้ในระยะสั้น แต่ลึกๆแล้วเราต่างก็กังวลถึงผลข้างเคียง และความรู้สึกว่าต้องพึ่งพามันไปตลอด แต่วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ร่างกายของเรามหัศจรรย์กว่าที่เราคิด เขามีโรงงานผลิตยานอนหลับเป็นของตัวเองครับ โรงงานนี้จะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่บอกร่างกายเราว่าถึงเวลานอนแล้ว แต่การที่โรงงานนี้จะทำงานได้ดี เขาต้องการวัตถุดิบที่ถูกต้องครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้างที่เราสามารถกินในมื้อเย็น หรือมื้อก่อนนอน เพื่อส่งวัตถุดิบชั้นดีเหล่านี้เข้าไปให้ร่างกายของเรา กับหัวข้อที่ว่าบอกลายานอนหลับ ห้าอาหารใกล้ตัวที่ช่วยให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนนอนหลับตามธรรมชาติ หลับลึกถึงเช้า หนึ่ง รู้จักวัตถุดิบทองคำแห่งการนอนหลับ ก่อนจะไปดูรายการอาหาร ผมขอให้แนะนำให้รู้จักกับวัตถุดิบทองคำที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้ก่อนครับ นั่นคือกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟน ให้เราจินตนาการง่ายๆแบบนี้นะครับ เมื่อเรากินอาหารที่มีทริปโตเฟนเข้าไป ร่างกายจะนำไปสร้างเป็นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขในตอนกลางวัน และเมื่อถึงเวลากลางคืนที่แสงน้อยลง ร่างกายก็จะเปลี่ยนเจ้าเซโรโทนินนี้ให้กลายเป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนั่นเองครับ ดังนั้น ภารกิจของเราก็คือการเติมทริปโตเฟนและสารอาหารสนับสนุนอื่น ๆ ให้เพียงพอในทุกๆวัน และนี่คือ ห้า อาหารที่ทำหน้าที่นั้นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ห้า สุดยอดอาหารเติมวัตถุดิบให้โรงงานยานอนหลับ หนึ่ง กล้วย โดยเฉพาะกล้วยหอมและกล้วยน้ำว้า นี่คือราชาแห่งผลไม้ที่หาง่ายที่สุดในบ้านเราเลยครับ กล้วยไม่ได้มีแค่ทริปโทเฟนเท่านั้น แต่ยังเป็นคลังแสงของอีกสองแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยในการนอนหลับ นั่นคือแมกนีเซียมและโพแทสเซียม ซึ่งแร่ธาตุทั้งสองตัวนี้ทำหน้าที่เป็นยาคลายกล้ามเนื้อตามธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายที่ตึงเครียดมาทั้งวันรู้สึกผ่อนคลาย ลดอาการปวดเมื่อย หรือเป็นตะคริวในตอนกลางคืนได้ดีมากครับ เกร็ดลับ ลองทานกล้วยหอมหนึ่งลูก หรือกล้วยน้ำว้าสองลูก สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนอนดูนะครับ สอง นมอุ่นๆ นี่คือภูมิปัญญาคลาสสิกที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ คุณย่า และวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่ามันได้ผลจริงครับ ในนมนมอุดมไปด้วยทริปโทเฟน และยังมีแคลเซียม ซึ่งแคลเซียมจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ช่วยให้สมองนำทริปโทเฟนไปสร้างเมลาโทนินได้ง่ายขึ้นครับ เกร็ดลับ การดื่มนมอุ่นๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของสารอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของจิตใจด้วยครับ ความอบอุ่นที่ไหลผ่านลำคอจะช่วยปลอบประโลมระบบประสาททำให้เรารู้สึกปลอดภัย และผ่อนคลายเหมือนตอนเป็นเด็กๆเลยครับ สาม อัลมอนด์ หากท่านชอบทานของขบเคี้ยว อัลมอนด์คือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับมื้อก่อนนอนครับ อัลมอนด์เป็นแหล่งชั้นยอดของแมกนีเซียม หรือแร่ธาตุแห่งการผ่อนคลาย ที่คนส่วนใหญ่มักจะขาด การได้รับแมกนีเซียมที่เพียงพอจะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด หรือคอร์ติซอล และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ในอัลมอนด์ยังมีฮอร์โมนเมลาโทนินอยู่โดยตรงด้วยครับ เกล็ดลับ ทานเพียงวันละหนึ่งกำมือเล็กๆ ประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ดก็เพียงพอแล้วครับ การหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังแบบนี้ คือหัวใจของช่องเราครับ เราเชื่อว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพในวัยเก๋าได้ครับ หากท่านชื่นชอบแนวทางนี้ และอยากได้รับเกร็ดลับดีๆ ที่พิสูจน์แล้ว และนำไปใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องเข้าสู่วัยชรานะครับ เราจะเป็นเพื่อนที่คอยเสิร์ฟความรู้ดีๆ ให้ท่านถึงหน้าจอในทุกสัปดาห์ครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงสองอาหารสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน สี่ ปลาที่มีไขมันดี หรือ fatty fish นี่คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับมื้อเย็นครับ ปลาอย่างปลาแซลมอน ปลาทู หรือปลากระพงไม่ได้มีแค่ทริปโตเฟนเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี หก หรือวิตามิน บี หก ซึ่งเจ้าวิตามิน บี หก นี้เปรียบเสมือนคนงานคนสำคัญ ในโรงงานที่คอยทำหน้าที่เปลี่ยนทริปโตเฟนให้กลายเป็นเมลาโทนินครับ ถ้าขาดคนงานคนนี้ไป วัตถุดิบดีแค่ไหน ก็อาจจะสร้างฮอร์โมนนอนหลับได้ไม่เต็มที่ เกร็ดลับ ลองจัดมื้อเย็นให้มีเมนูปลาเป็นประจำ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะช่วยบำรุงทั้งสมองและช่วยเรื่องการนอนหลับได้ในระยะยาวครับ ห้า น้ำเชอร์รี่เปรี้ยว หรือ tart cherry juice สำหรับอาหารชนิดสุดท้ายนี้ อาจจะไม่ใช่ของที่ติดครัวไทยเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นสิ่งที่วงการสุขภาพทั่วโลกกำลังให้ความสนใจอย่างมากครับ เชอร์รี่เปรี้ยว ไม่ใช่เชอร์รี่หวานสีแดงสดที่เราคุ้นเคยนะครับ ถือเป็นหนึ่งในอาหารไม่กี่ชนิดบนโลกที่มีเมลาโทนินตามธรรมชาติในปริมาณที่สูงมากครับ เกร็ดลับ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์น้ำเชอร์รี่เปรี้ยวสกัดแบบไม่ผสมน้ำตาล วางจำหน่ายอยู่หลายยี่ห้อครับ การดื่มน้ำเชอร์รี่เปรี้ยวเข้มข้นสักหนึ่งช็อตเล็กๆก่อนนอน อาจเป็นทางเลือกธรรมชาติที่น่าทึ่งสำหรับท่านที่มีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรังครับ
สรุป คุณผู้ฟังครับ ร่างกายของเราพร้อมที่จะนอนหลับอย่างมีคุณภาพอยู่แล้ว ขอเพียงแค่เราส่งวัตถุดิบที่ถูกต้องไปให้เขาในเวลาที่เหมาะสม ลองนำอาหารทั้ง ห้า อย่างนี้ไปปรับใช้ในมื้อเย็น หรือมื้อก่อนนอนของคุณดูนะครับ มันอาจจะไม่ใช่การแก้ไขที่รวดเร็วปุบปับเหมือนยานอนหลับ แต่มันคือการสร้างสุขภาพการนอนที่ดีจากภายในอย่างยั่งยืน เพื่อให้ทุกค่ำคืนของคุณเป็นการพักผ่อนที่แท้จริง และตื่นเช้ามาด้วยความสดใสและมีพลังครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ